อยากเห็นเร็วๆ ไม่ได้เห็นเลย โอเค
อืม
ต้องต้องต้องปิดก่อนนะแล้วแล้วขึ้นมาให้ดูใหม่ <laughs> นะ
เออสวยแล้วลูก
ปลายไม่บาง
สวยแล้วลูกอืม
นะครับ มีความ slope ในตัวด้านหลังเป็น U กึ่ง V
เออ
นะครับ ไม่มนมากเออไม่ไม่แหลมมาก
เขาไปตัดที่ไร
แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยคือจะมันจะเป็น slope
มีแต่ตัดตรงให้เขาด้วยเขาว่างั้นเขาไม่ได้ตรงสวยสักทีไปที่ไรก็เลยไม่ถูกใจไม่ตัดที่ไหนเลย
ลองดูนะ
อุ้ยหนูอยากได้ทรงนี้
เลือกช่างอยู่
อันนี้คือเป็นแนวผมสไตล์ยุโรปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าดูตั้งแต่แรก ด้วยวิธีการตัดในลักษณะของแบบฉบับเฉพาะของตัวอาจารย์เองก็คือที่รู้จักก็คือตำนานแห่งกรรไกรพบกันได้ที่ซาลอนกูรูเจ็ดห้าหนึ่งนะครับ แต่ว่านางแบบท่านนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาทำสี นะครับ ตอนนี้วางวางแบบไว้ รูปทรงได้แล้วความคมจากเบื้องต้นที่ยังไม่ได้ตัดจนถึงการตัดซอยเสร็จ สามารถปัดได้หมดนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลย นะครับ แนวผมสไตล์ยุโรปซึ่งเป็นลักษณะของผมยาว นะครับ
เปลี่ยนไปก็เสียของกัน
นี่คือด้านนี้มาดูพลิก ยังถ้าสีลง ถ้าสีลงน้องต่างจากนี้เยอะมากนะครับ และสีนั้นจะต้องเป็นสีคนหมด เดี๋ยวจะ slope ปลายให้อีกนิดหนึ่งเพราะเป็นคนที่ปลายผมค่อนข้างนะครับ แต่ใบหน้าน้องเขาก็จะเป็นลักษณะสไตล์ยุโรปอยู่แล้วนะฮะ ซึ่ง มันก็จะดูเป็นลักษณะคือคมเดี๋ยวจะแต่งอีกนิดนึงมาดูกัน จริงๆทรงนี้ถ้าถามว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ ถ้าตัดทั้งหมดเนี่ยคิดว่ากี่กี่นาที
ห้านาทีไหมอ่ะไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ นะครับ
เร็วมาก
นี่คือหลักการตัดซอยหลักลัดละเอียดรวดเร็วเข้าใจง่ายซึ่งเป็นแบบฉบับเฉพาะ นะครับ นี่ยังไม่ได้จริงๆอ่ะด้านหลังเนี่ยจะเพิ่ม volume ขึ้นอีกก็ได้นะเพิ่มวอลเพิ่ม volume ก็จะสวยขึ้นอีกเดี๋ยวจะเพิ่ม volume ให้ นะครับ อาจารย์ซอยสองมือ คือคำว่าตำนานแห่งกายคือหมายถึงว่าต้นตำรับกรรไกรแฉกกับซอยสองมือ หวีคู่กรรไกรคู่ นะครับที่เขาเล่นกันทั่วประเทศตอนนี้นะ นะครับตรงนี้คือสถาบันสอนฝากด้วยเผื่อถ้ามีใครที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่นาน
กินน้ำแดงไหม
นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนชาวเพจด้วยนะครับ เผื่อมีใครต้องการผันตัวเองเข้าสู่วิชาชีพเสริมสวย
อืม
นะครับต้องการเป็นช่างผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่นานนะครับซาลอนกูรูเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับ โดยผมพัฒพัทละหรือตำนานแห่งกรรไกรเทพกรรไกรประเทศไทย search อะไรก็เจอ นะครับมาพบกันได้ที่นี่ นะครับ อาจจะปิดท้ายด้วยการทำ volume นิดหนึ่ง นะครับ volume แบบง่ายๆนะครับ นะ
มีจังหวะ เนี่ย ไม่ดีเลยเนาะ ใช่ไหม
มาดูกัน
ตกใจ ไม่ดีเลยเนาะ
อันนี้ยังขาดเหลือแค่สีนะครับแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าเข้ามาทำสีก็ เห็นรูปแบบแล้ว
ตรงนี้ต้องตีใช่ไหมเนาะ
ครับ
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นขี้โกงขี้โกง ขี้โกงพยศ เห็นไหมพยศเห็นไหมเห็นไหม ดื้อทำไม ดื้อทำไม แม่ตามใจแต่เนี่ยใช่ปะ
เย่
น่า น่า ผักที่
<laughs> มีเล่นด้วย นะครับชื่นชอบของผมทุกท่านพบกันได้ที่ซาลอนกูรูเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับยัง ยังไม่ดีเอาไว้มันเอาไว้สีลงปุ๊บเนี่ยจะต่างจากตรงนี้เยอะมาก
อย่างนี้เขาเรียกคนขี้โกงใช่ไหมคะไม่ดีใช่ไหมลูกอ่า
นะครับ โอเคไหม
หนูเรียกที่ดูดู
เอา <laughs> ยังไม่ยังไม่เห็นเดี๋ยว อ่าให้ทำให้ดูใหม่ว่าเมื่อกี้ในกล้องเราไปดูในเพจได้นะ เดี๋ยวจะให้เข้าเพจแล้วติดตามเพจ
สวยไหม ชอบมากสวย
เอาไว้เจอกันกับสี
คือเขา
ถ้าสีเบจเทา
เขาไปซอยที่ไรเจอ
มิติลงปุ๊บ
ตัดตรงตัดตรงไม่เคยสไลด์
ต่างจากตรงนี้เยอะมากอ่ะให้ดูงานใกล้ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูเลยนะครับเอามาดูกันนะครับ
มาเอาสีแล้วกัน
อันนี้เป็นลักษณะเทนผมยาวนะครับ มีโทษจ้ะ นะครับ
นั่นนั่นเห็นแล้วเห็น นั่นนั่นนั่น
ละเอียดมึนบอกได้เลยว่า นะครับ โอเคเนาะ นะครับ แล้วพบกันที่ซาลอนกูรูเจ็ดห้าหนึ่ง งามวงวาน ประชานิเวศสามนะครับโอเคบาย